Giyasov ร่อนจดหมายกดดัน WBA สั่งไฟต์ภาคบังคับ ชี้โรเมโรไม่มีเหตุผลเลื่อนไฟต์ โดยล่าสุดนั้นชัคห์ราม กิยาโซฟ ผู้ท้าชิงภาคบังคับในรุ่นเวลเตอร์เวทของ WBA ร่อนจดหมายยื่นต่อองค์กรมวยโลก เรียกร้องให้สั่งไฟต์ชิงแชมป์กับทางโรลลี่โรเมโรแบบทันที หลังอีกฝ่ายยื่นขอข้อยกเว้น เพื่อเบี่ยงไฟต์ภาคบังคับสำหรับทางกิยาซอฟ สถิติการชกไร้พ่าย เขาชนะ 17 ครั้ง ชนะน็อก 10 ครั้ง เขาอยู่ในคิวท้าชิงมาตั้งแต่ต้นปี และถูกเลื่อนสิทธิ์มาแล้ว 2 ครั้ง โดยครั้งล่าสุดโรเมโรอ้างเตรียมเจรจาไฟต์เงินล้านกับทางแมนนี่ปาเกียว หรือเดวินฮานี่ ซึ่งทำให้ทีมกิยาซอฟออกโรงตั้งคำถามว่าข้ออ้างเหล่านี้ไม่มีความชัดเจน และยังไม่เป็นรูปธรรมแม้แต่น้อย ทีมงานของกิยาซอฟระบุในจดหมายว่า ไฟต์ปาเกียวไม่ยืนยัน ไม่ประกาศ ไม่มีสัญญา และยังเป็นแค่กระแสข่าวเท่านั้น การให้ข้อยกเว้นจากเหตุผลที่ไม่เป็นทางการแบบนี้ ถือว่าไม่สอดคล้องกับกฎของ WBA แต่อย่างใด นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าปาเกียวอาจกำลังคุยรีแมตช์กับทางฟลอยด์เมย์เวทเธอร์จูเนียร์ยิ่งทำให้ความหวังไฟต์กับทางโรเมโรล่องลอยหนักกว่าเดิม กิยาซอฟย้ำว่าการปล่อยให้โรเมโรเลี่ยงไฟต์ภาคบังคับ จะทำให้ระบบการท้าชิงของ WBA ขาดความน่าเชื่อถือ พร้อมชี้ว่าตนทำตามข้อกำหนดทุกอย่าง และรอคอยไฟต์นี้อย่างยุติธรรมมาโดยตลอด ส่วนโรเมโรเอง เขามีสถิติการชกชนะ 17 ครั้ง ชนะน็อก 13 ครั้ง เขาแพ้ 2 ครั้ง ล่าสุดเพิ่งชนะคะแนนไรอันกาเซีย และคว้าแชมป์ WBA เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ส่วนกิยาซอฟก็กำลังร้อนแรงหลังชนะน็อกในยกที่ 4 ในไฟต์ล่าสุด ทีมกิยาซอฟทิ้งท้ายด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า หากทาง WBA ไม่ดำเนินตามกฎ เขาอาจหันไปล่าบัลลังก์เส้นอื่น นอกองค์กรทันทีนั่นเอง เอาละครับช่วงท้ายถ้าใครที่กำลังมองหากางเกงมวยเอาไว้ใส่ และเก็บไว้เป็นที่ระลึกก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างซ้ายมือได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ